สวยจนทั้งซอยอิจฉาพฤกษา21 18 วา 3 ห้องนอน ผ่อนต่ำเพียง 7,000 DeHome by เจโอโฮมพาทุกคนมาเปิดบ้านสวยอีกแล้วนะครับ อีกแล้ว สดๆร้อนๆเลยนะฮะ interior ภายในบางส่วนก็ยังไม่ได้ติดตั้งให้พี่ๆนะฮะ แต่อยากให้พี่ๆได้ชมของสวยๆงามๆตั้งแต่ต้นปีนะครับ ด้วยฟอร์มของ ตัว character หน้าบ้านนะครับ โอ้โห มีความโดดเด่น และราคา สามัญชนจับต้องได้สุดๆเลยนะครับพี่ๆ หลังนี้ได้ 18 วา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเลยนะฮะ เดินทางเข้ากรุงเทพหรือว่าพี่ๆที่ทำงานอยู่โซน ซอยเก้าอินหรือนนทบุรีก็เดินทางไม่ยากเลยนะครับ มาชมภายในตัวบ้านกันไปครับ รั้วนะฮะเราติดเป็นรั้วลายรังผึ้งให้เลยนะฮะเก็บสีให้เรียบร้อยนะฮะก็จะสีเป็นสีโทน earth tone นะครับก็รับกับสีของปี 2024 เลยนะครับก็เป็นสีออกโทนเบจโทนแบบ earth tone แนวธรรมชาตินะฮะ กระเบื้องโรงจอดรถปูเต็มนะฮะหลังคาโรงจอดรถติดตั้งให้ครบๆเลยนะฮะ มีประตูบานเล็กให้ด้วยนะฮะสะดวกสะดวกสำหรับครอบครัวที่มีคุณพ่อคุณแม่อายุเยอะหน่อยหรือว่า baby นะฮะลูกเอ้ยพ่อลืมกุญแจไว้ในบ้าน ใช้ประตูบานนี้ได้เลยนะฮะอุ่นใจไม่ต้องออกแรงมากมายนะฮะแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนเติมเต็มของทุกสมาชิกในครอบครัวเลยนะฮะสามารถปิ้งย่างชาบูตรงนี้ได้นะฮะเป็นพื้นที่เปิดโล่ง รับลมช่วงเย็นๆช่วงเช้าๆตรงนี้ได้เลยนะฮะเป็นมุม กึ่ง outdoor แล้วก็เป็นพื้นที่ถือว่าส่วนตัวนะหลังนี้นะฮะเราติดตั้งบล็อกสถาปัตย์ช่องลมให้เรียบร้อยลม flow ตลอดนะฮะช่วงละเวลานี้นะฮะที่เจโฮม present ลมก็จะโชยปะทะตลอดเลยนะครับลมดีๆติดตั้งไฟให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เป็นไฟ welcome ก่อนเข้าตัวโถงของตัวบ้านนะครับเป็นประตูบ้านตามหลักฮวงจุ้ยนะฮะประตูผลักออกรับพลังแล้วก็เก็บทรัพย์นะฮะเป็นบ้านรับทรัพย์นะครับพี่ๆ แท้แนนเปิดประตูรับทรัพย์รับโชครับลาภนะครับมาดูภายในตัวบ้านกัน ในตัวบ้านนะครับโถงค่อนข้าง โปร่งโล่งนะฮะ ceiling ของตัวฝ้าก็ค่อนข้างสูงเลยนะฮะ2 เมตรครึ่งเลยตัวโถงก็พี่ๆก็สามารถแบ่งเป็นโซนนั่งเล่นโซนเลี้ยงลูกนะฮะโซนทานข้าวได้หมดนะครับมีประตูบานเล็กสามารถ เดินออกไปที่ตัวโรงจอดรถได้สะดวกสะดวกนะฮะประตูบานเล็กตรงนี้นะ นี่เลย พวกงานหลายๆอย่างที่เราติดตั้งให้กับบ้านหลังนี้นะฮะก็จะเป็นงานค่อนข้างงานคุณภาพเลยนะครับเป็นงานเนื้อไม้เป็นไม้เนื้อแข็งไม้เบญจพรรณได้อารมณ์ของความเป็นเนื้อไม้นะครับก็พี่ๆท่านไหนที่เป็น FC เกี่ยวกับงานไม้นะฮะหลังนี้ไม่พลาดอย่างแน่นอนนะฮะเป็นวัสดุที่อิงกับธรรมชาตินะฮะมีความเป็นสัจจวัสดุนะครับ ซุ้มโค้งตรงนี้นะฮะ เป็นซุ้ม ก่อนเข้าห้องครัวนะฮะมีความน่ารักตะมุตะมิมากๆเลยนะฮะก็ทำครัวตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นเคาน์เตอร์ตัว I top เป็น top ชิ้นเดียวยาวพรึดเลยนะฮะพี่ๆท่านไหนที่ได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะฮะถือว่าโชคดีมากๆเลยนะฮะโคมติดตั้งให้เป็นโคมไซส์ใหญ่3โคมเลยนะครับสีฟ้าประปาไฟติดตั้งใหม่ให้ทั้งหมดนะครับก็ถือว่าคุ้มครบมาชมห้องน้ำกัน ห้องน้ำนะครับสุขภัณฑ์ทุกชิ้นนะครับพรีเมียมสุดๆเลยนะฮะป้ายแดงทุกชิ้นเลยนะครับ ถัดมา แท่นเอาใจพ่อบ้านนะครับเราติดไฟในห้องเก็บพวกเครื่องมือช่างพวกของสวิตให้ด้วยนะครับกลางค่ำกลางคืนก็สามารถ หยิบของได้ค่อนข้างง่ายสะดวกเลยแหละ ชั้น2ไปดูกันไปครับ เอาละครับตอนนี้เจ้าผมก็พาทุกคนมายังชั้น2นะครับก็มีไฟต้อนรับไซส์ใหญ่สุดๆเลยนะครับใหญ่มากพี่ๆก็เดี๋ยวเราจะชมตั้งแต่ห้องน้ำชั้น2กันเลยนะครับห้องน้ำชั้น2นะครับก็ไซส์จะแบ่งโซนแห้งโซนเปียกให้พี่ๆเรียบร้อยเลยนะครับก็ได้ไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแล้วก็เวลาอาบน้ำนะครับน้ำก็จะได้ไม่ต้องกระเซ็นมาโดนในส่วนของตัวโซนขับถ่ายนะครับ มา ถัดมาก็จะเป็นห้อง นอนด้านหลังนะครับห้องนอนห้องที่3มีช่องแสงให้เรียบร้อยนะครับก็สามารถเปิดออกไปรับอากาศข้างนอกได้เลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นห้องนอนด้านหน้านะครับห้องนอนห้องที่2นะครับเรามีตัวฟาสาดให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองจากตัวหน้าบ้านนะครับเห็นไหมฮะว่า เจโฮมยืนตรงนี้นะฮะพี่ๆก็แทบจะไม่เห็นเจโฮมที่ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะฮะได้ความเป็นส่วนตัวแต่ไม่บดบังวิสัยทัศน์ของคนที่อยู่ในตัวบ้านในอาคารนะครับก็ให้ความโปร่งโล่งไม่อึดอัดนะครับ มาครับห้องนอนห้องสุดท้ายห้อง master มีระเบียงสามารถออกไปรับลมมุมนี้ได้เลยนะฮะก็เป็นสไตล์วิลล่านะฮะตัว กั้นระเบียงเราก็ติดเป็นกระจก temper ให้เลยนะฮะก็ให้ความเป็นวิลล่าส่วนตัวเลยนะ ไปครับงั้นเดี๋ยวเจโฮมพาทุกคนไปสรุป ด้านล่างกัน เอาละครับไข่ปิ๊งหลังนี้แล้วนะฮะคุณพ่อคุณแม่ครับหลังนี้แหละ เจอเนื้อคู่แล้วนะครับหมู่บ้านพฤกษา21ซอยแก้วอินนนทบุรีไม่ไกลจากตัวกรุงเทพเลยนะฮะหลังนี้ค่าตัวไม่แรงด้วยนะฮะ ราคาอยู่ใต้โพสต์นะฮะใต้คลิป18 วา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำขอรายได้นะฮะ 20,000 บาทขึ้นไปนะฮะกู้ได้ 100% เลยนะครับไม่ต้องดาวฟรีดาวทุกอย่างเจ๊โฮมไปให้ทั้งหมดนะฮะค่าโอนค่าจดจำนองนะครับหรือว่าท่านไหนจะยื่นร่วมนะครับก็ขอรายได้ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับ รีบทักเจ๊โฮมมานะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ